เรื่องอาหารการกินไม่ต้องกลัวว่าจะวุ่นวายเนื่องจากรอบมหาลัยไม่มีอะไรขายเลยเราเลยจัดอาหารวันละ3 เวลาเป็นของดีมีคุณค่าและประโยชน์ทางโภชนาการ
เลือกก่อนสิครับคุณจะนอนเตียงไหน
บอกแล้วเรียกคุณทำไมกูฟังแล้วไม่ซาบซึ้ง
เอางั้นจะนอนเตียงไหนเลือกก่อนสิมึง
เอ้าอาจารย์ครับทำไมมาอยู่ห้องนี้
ใครบอกคุณกันดีว่าผมนั้นเป็นอาจารย์ผมชื่อบุญโปรยเป็นนักศึกษาปีหนึ่งเหมือนกัน แต่ไปบวชเป็นมหาอยู่นานหลายปี
อยากจะรู้นัก อยากจะทักทายแต่หัวใจ มันไม่กล้า ทำอย่างนั้น กลัวเธอจะไม่ เข้าใจกัน ได้แต่แอบมองเธอนั้น อยู่คนเดียว
ห้องน้ำไปทางนู้นถูกแล้วค่ะหนิงเราลงไปข้างล่างกันเถอะ เพื่อนๆเขาลงไปกันหมดแล้วอะ อยู่ที่เนี่ยก็เกะกะคนงานเขาเปล่า
Lonely, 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 waiting for someone beside me. ท้องฟ้าที่มองเศร้าจะไปโลกที่เงียบเหงาให้งดงาม
พวกเธอนี่อะไรกันวันๆเอาแต่เล่นกีฬา
หวีอยู่ในสนามหญ้ามากกว่าในชั้นเรียน
อาจารย์ครับขอ15 นาทีไม่ได้เหรอครับ
ได้แต่เอา F ไปแล้วกันฉันให้เอง
เอ็กซักตมองเรื่องดนตรีที่สำคัญที่สุดคือเรื่องสุนัข
สุนัข
สุนัขที่แปลว่าหมาใช่ไหม
ใช่
เรื่องสุนัขนี่มันสำคัญยังไง ถึงเป็นเรื่องด่วนจีได้คะอาจารย์
ก็สุนัขมันเพ่นผ่านทั่วมหาลัยเต็มไปหมดเที่ยวไปขี้อุ้ยไถเวลารถอยู่บนทุกทีแล้วเอาเชื้อหมาบ้ามาแพร่แถวนี้เรื่องหมานี่แหละด่วนจีที่ต้องจัดการ
โอ้บอยจ้า นับแต่นี้จะไม่มีความทุกข์โศก จะไม่เดียวได้ในโลกที่มันเหงาหงอย โอ้จะให้ข้าวปลา โอ้มาบ่อย จะไม่ปล่อยให้เห็บมัด กัดบอยเลย บอยบอย บอยบอย Bye bye.
สัตว์ประหลาดมันอาจน่ากลัว แต่มีเธออยู่ข้างตัวคงไม่หวั่น เพราะอบอุ่นหัวใจ ที่เธอใกล้ฉัน สัตว์ประหลาดตัวไหนไม่พรั่นกลัว
สัตว์ประหลาดอาจประหลาดมาก แต่หัวใจที่เต้นตึกตักประหลาดกว่า สิ่งประหลาดใดๆที่ได้เห็นมา แปลกน้อยกว่าเสียงหัวใจ ยามใกล้ เธอ
เป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจ ให้เหมาะสม จะใช้อารมณ์หรือสมองทั้งสองข้าง ชีวิตเปิดช่องไว้ ให้หลายอย่าง ต้องตัดสินใจเลือกทางให้ดีๆ
จดหมายนี้เขียนที่กระท่อมละทมกลางป่า กราบเรียนคุณพี่ทัดปูนจาของน้องสาว ตั้งแต่เจอกัน บัวลอยคิดถึงทุกข่าว แต่ฝนจนหนาวเฝ้าคะนึงถึงพี่ชาย
ไม่มีใครยอมปลอมเป็นแฟนฉัน แล้วเราจะจัดการยังไงล่ะทีเนี้ย เพื่อนหญิงคนไหนมองไปมองมาก็ไม่มี ใครที่จะยอมปลอมเป็นแฟนมึง วันสอบแล้ว ใจแป้วระส่ำ กลัวว่าจะทำ ข้อสอบไม่ได้
จะให้รีเกรด
Repeat ฉันว่าต้อง retire ให้ผ่านไม่ได้นะคะจะไม่ได้ถึง 50%
ฉันไม่ชอบนั่งรถยนต์ ขนส่งบขสก็นั่งได้
บขสมันจะเหมือนรถเก๋งได้ยังไง
ก็มีล้อเหมือนกัน แค่หมุนพาเราไป จะไปที่ไหนๆได้เหมือนกันแหละ
ไม่จริงอ่ะ
ฉันไม่ชอบที่รู้ๆอย่างห้างใดมารู้ไปทำไม
อ่ะก็ไปขึ้นบันไดเลื่อนไงไม่รู้จักเหรอ
ทำไมพยายามทำไมพยายาม คงไม่รู้ว่าใต้น้ำคือโลกกว้างใหญ่ บนยอดภูผานั้นคือจุดหมาย คง ไปไม่ถึงถ้าไม่พยายาม
ขัดขา
เฮ้ย
เหมือนมาขัดคอไม่ให้ต่อสัมพันธ์สานกันไปได้
อย่า
ใช่แค่ขัดขาแต่ว่ามันขัดใจขัดขวางไม่ให้ต่อไมตรี
กูชอบครีมมึงก็รู้อยู่กับใจ
กูก็ชอบได้เหมือนกันนี่หว่า
โอ้ยมึงสองคน มาแย่งกันชอบทำไมวะปัญหามันอยู่ที่ครีมจะชอบใคร
ใช่ มึงสองคนชกกันแทบตายห่าแต่ครีมเขาอาจชอบกูอยู่ก็ได้นะเว้ย
อุ้ย มึงจะขัดขาขัดคอขัดใจ หรือฆ่ากันให้ตายเขาก็อาจไม่ชอบมึง
ฉันปั้นแป้งเอาไว้ให้เธอหมัก มันความรักที่ต้องบ่มไว้ให้นุ่มนิ่ม ถึงเวลาส่งกลิ่นหอมหวนชวนลิ้ม อร่อยอิ่มล้ำคำซาบซ่าใจ
ไม่รู้ชีวิตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร อาจทุกข์ร้องไห้หรือมองเศร้าและเปลี่ยวเหงา ขอให้จำวันนี้ เรามีเรา แล้วความเศร้าความเหงา คงหมดไป
เหมือนดวงดาวลิขิตเอาไว้อย่างนั้น ให้ต่างคนที่ต่างฝัน ต่างผ่านมาที่ตรงนี้ แล้วคนแปลกหน้า
ก็หายไปในทันที กลายเป็นเพื่อนคนนี้ ที่มีไมตรีคุ้นเคย
บางสิ่งบางอย่างบนใบ หน้าคุณตาเหมือนเคยพบเคยผ่าน ยิ้มแบบนี้เสียงหัวเราะแบบนั้น หรือว่านางฟ้าของฉัน นั้นคือ เธอ
ในชีวิตนี้จะมีกี่วันที่เราภูมิใจ วันนี้คือหนึ่งในวันเหล่านั้น วันที่เอื้อมมือไปถึงซึ่งความฝัน ที่รอมาแสนนานด้วยความ อดทน